สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DuangDD Channel นะครับวันนี้เจอกันกับอาจารย์บอลนะครับเรามาเปิดดวงดูดวงกันนะฮะกับชาวราศี เมถุนนะครับชาวราศีเมถุนดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับในชาวราศีเมถุนทั้งดวงเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภนะครับ แล้วก็เราจะมาไล่ในแต่ละเดือนนะครับทั้งปีนะครับคุณจะเจออะไรบ้างคร่าวๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนั่นเองครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่ให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาตรวจดวงกันดีกว่านะครับว่า เมถุนดวงจะดีจะร้ายแค่ไหนนะครับแต่โดยดูรวมๆแล้วก็ นะฮะยิ้มได้นะครับยิ้มได้แต่จะมีช็อตๆบ้างเป็นบางช่วงนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของดวงมีขึ้นมีลงนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นจะได้เตรียมตัวนะเรารู้แล้วเราจะได้เตรียมตัวได้เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมใจไว้นิดนึงหรือมีโอกาสได้ไปทำบุญแก้เคล็ดก็จะได้ทำกันไปนะครับอ่ะในชาวราศีเมถุนนะครับใน ปีนี้นะครับก็ ระวังเป็นปีที่อาจจะเน้นหนักไปเรื่องของ สุขภาพนะครับนะฮะ ตัวคุณนะครับตัวคุณในปีนี้นะครับ ต้องระวังเกณฑ์นะครับการ เครียดนะครับความเครียดความวิตกกังวลหรือความที่ ทำอะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจทำอะไรแล้วแบบมันรู้สึก มีปัญหานะครับแต่จริงๆไม่มีปัญหานะครับคุณอาจจะ คิดไปเองหรือเครียดไปเองก็ได้หรือปัญหาต่างๆที่มันมีเล็กๆน้อยๆคุณจะเอามา เขาเรียกว่าเอามาใส่ใจนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอามาใส่ใจเยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้าไปนะครับเพราะว่าดวงการเงินนะฮะการเงินก็ขึ้นดีอยู่นะครับดวงการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับขึ้นดีอยู่นะฮะก็คือการเงินของคุณมีโอกาสที่ได้เงินหลายๆทางนะครับนะมี เงินเข้าหลายๆทางนะครับหรือมีโอกาสที่จะทำเงินได้หลายๆทางหลายๆที่หลายๆอย่างนะครับเช่นคนที่ ทำธุรกิจนะครับทำธุรกิจ ใน ด้านเกี่ยวกับ ด้านมืดด้านมืดในที่นี้คือพวกขายเหล้านะครับขายเหล้าขายบุหรี่ขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับมีโอกาสได้เงินเยอะมากที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนถ้าคุณอยากทำงานพวกนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนะครับในปีนี้นะฮะ ต่อไปเรื่องของเพื่อนนะครับเพื่อนคุณก็นะครับได้เพื่อนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้หน่อยนะคุณปีนี้เป็นปีที่ปี65เนี่ยนะครับเป็นปีที่คุณได้ เพื่อนนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับแต่ก็จะ เพื่อนประมาณเนี้ยจะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองนะครับ up skill ของตัวเองในการใช้ชีวิตต่างๆได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ครอบครัวครับครอบครัวเป็นอย่างไรครอบครัวไพ่ขึ้นดีนะครับครอบครัวของคุณนะครับจะเต็มไปด้วยความสุขในปี65นี้นะครับนะและมาพร้อมด้วยของการเงินด้วยนะครับสิ่งต่างๆที่ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจอะไรที่เกี่ยวครอบครัวนะครับก็มีโอกาสที่ได้ผลกำไรเช่นเดียวกันครับหรือในปี65นี้นะครับมีโอกาสที่จะได้มรดกจากครอบครัวด้วยนะฮะ เรื่องของลูกนะครับบุตรหลานหรือบริวารคนที่อยากจะเปิดร้านค้าเปิดอะไรทำได้เลยนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับคุณจะ มีชัยเป็นที่หนึ่งเหนือคู่แข่งขันนะครับแต่อย่างที่บอกนะ ได้เป็นบางงานบางประเภทนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของงานกันนะครับว่าคุณจะทำงานอะไรได้ดีนะครับแต่พูดถึงเรื่องของลูกก่อนนะครับลูกเนี่ย ลูกหรือบริวารหรือคนใกล้ตัวนะครับเขา ช่วยเหลือคุณดีเพราะฉะนั้นคุณไปอยู่กับใครไม่ต้องกลัว ครับไม่ต้องกลัว มีปัญหาเพราะทุกคนจะคอย support และช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะครับต่อไปความรักนะฮะความรักนะครับดวงความรักก็ขึ้นดีเหมือนกันเห็นไหมฮะ อย่างที่บอกครับดวงชาวราศี เมถุนนะครับขึ้นดีมากเลยนะครับสำหรับ การใช้ชีวิตต่างๆแต่บางทีเนาะบางทีมัน ทำให้บางทีมันมีดีจนพอมันมีปัญหามานิดนึงคุณก็อาจจะ มีความเครียดนะใช่ไหมมีความเครียดมีความกังวลบ้างนะครับ นี่ก็ไม่ว่ากันนะฮะ เอาความรักก่อนนะครับความรักยังพูดไม่จบความรักนะครับในชาวราศีเมถุนนะความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ ดูแลคุณได้ดีเลยแหละนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอายุมากกว่ามีอายุมากกว่านะครับ ต่อไป โชคลาภโชคลาภยังไม่มีนะครับโชคลาภยังไม่มีนะครับช่วงนี้ก็โชคลาภในปี65นะครับก็อาจจะ เรียกว่าต้องทำงานอย่างเดียวถึงจะได้เงินนะครับต้องทำงานอย่างเดียวถึงจะได้เงินนะครับเรามาเจาะเรื่องในเรื่องของการงานนะครับเพราะไพ่ส่วนใหญ่เด่นเป็นเรื่องของการงานอย่างที่บอกนะครับถ้าเราทำงานเกี่ยวกับกลางคืนหรือของเกี่ยวข้องกับ ขายพวก บุหรี่ นะฮะเปิดร้านขายเครื่องดื่มประมาณนี้นะครับหรือ ทำสปาร้านพวกทำสปาเกี่ยวกับน้ำได้นะครับทำสปานะครับ เป็นงานหรือบริษัทที่แบบ หรือที่ทำงานที่แบบไฟสลัวสลัวหน่อยนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ผลกำไรกอบโกยในปีนี้นะครับเรามาไล่นะครับไล่ในแต่ละเดือนเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับในแต่ละเดือนจะเป็นอย่างไรนะครับในเดือนมกรานะครับยังไม่ดีนะครับเดือนมกราให้ระวังในเรื่องของเจ็บป่วย นะฮะเจ็บป่วยเรื้อรังเจ็บป่วยจากปี64ที่ผ่านมานะครับก็ระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศีรษะเรื่องของ ขานะครับที่จะต้องมีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ในเรื่องของศีรษะปวดหัวไมเกรนและความเครียดนะครับ กุมภานะครับกุมภานะครับไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะดีในเรื่องของความรักนะครับคุณจะได้เจอคนรักนะครับ แต่ความรักก็มาเรื่อยๆนะฮะในชาวราศีเมถุนนะ ต่อไปนะครับ มีนานะครับมีนาการเงินก็คล่องตัวดีนะครับมีเงินหมุนเวียนดีนะครับก็มีโอกาสที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับ ความผันผวนของการทำธุรกิจอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะแต่ในเดือนเมษายนนะครับเดือนเมษายนงดทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการเงิน ที่มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้น ค่อนข้างเตือนมาแล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับการเสี่ยงการให้คนยืมเงินหรือการที่ให้คนไป ให้คนกู้นะครับต้องระวังหรืออย่าให้ใคร ยืมเลยนะครับไม่ดีนะครับ ต่อไปพฤษภามีเกณฑ์เดินทางนะครับเกณฑ์เดินทางทางไกลเกณฑ์เดินทาง ไป ทำงานหรือเกณฑ์เดินทาง เปลี่ยนที่ทำงานนะครับ มิถุนานะครับมิถุนางานดีนะครับงานของคุณจะเริ่มดีตั้งแต่ พฤษภานะครับพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ กรกฎานะครับกรกฎานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักอีกเช่นเคยครับคุณจะได้เจอคนรักเจอคนที่แบบถูกใจ happy ending ปุ้งปิงโบ๊ะบะกันได้ในปีนี้นะครับ สิงหานะครับสิงหาต้องระวังนะครับปีนี้อารมณ์ค่อนข้าง ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับปีนี้นะครับนะ อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะครับอาจจะเกิด ต้องระวัง ในเรื่องของ ไปข้องเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีนะฮะก็ต้องระวังด้วยนะครับ ต่อไป สิงหาแล้วสิงหากันยานะครับกันยานะครับจะสำเร็จในเรื่องของโปรเจกต์การงานหรือสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้เป็นอย่างดีนะครับตุลาก็ยิ่งดีขึ้นอีกนะครับพฤศจิกานะครับพฤศจิกา ก็ อย่างที่บอกนะครับงานจะสำเร็จไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึง พฤศจิกาแล้วก็ธันวาพฤศจิกา เป็นเดือนที่แบบสำเร็จแล้วนะฮะทุกอย่างที่เราทำมาทั้งปีกำลังจะสำเร็จกำลังสำเร็จเราอวดได้เราโชว์ได้โชว์พาวได้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งเครียดนะฮะคนราศีเมถุนในปี65อย่าเครียด นะครับความเครียดทำให้คุณ มันทำให้คุณ อ่อนนะครับหรือบั่นทอนนะครับบั่นทอนเขาเรียกว่าบั่นทอนความรู้สึกต่างๆที่มันดีลดลงไปนะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะโอเคครับนี่ก็คือดวงของคนที่เกิดในราศีเมถุนปี 2565 นั่นเองนะครับใครอยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ก็อย่าลืมแอดไลน์นะครับ Line ID 15GOOD789 แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ